สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง หน้าตาบ่ได้ทาอีหยังพี่น้องเอ้ย สิวก็ขึ้น ลูกชายนอน พับเครื่องให้ลูกชายก่อนพี่น้องเอ้ย พ่อเพิ่นซักงื้อขึ้นมาให้ บ่าวใคกับเมือนา จักแม่ย่าโทรตามด่วนว่าซั่น มีธุระอีหยังบ่ฮู้ โทรตามด่วน ลูกชายให้ออกนา เชื่อคนหล่อ เชื่อคนหล่อ คนหล่อ คนหล่อ มาแล้วพี่น้อง อ้าว
โอ้ย
ได้หยังเฮ้ย
จัก
ได้อะไรมั่ง เยอะแยะ อีหยังอะนะ
เห็ด
เห็ดหยัง
ไข่
เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดไข่ก็มันคือเฒ่าแท้น่ะ
อันนั้นจะเป็นแกงหน่อไม้ อันนั้นจะเป็นกะปู
ข่อยกินได้บ่
หยัง
เห็ดไข่
ไข่มันเห็ดไข่บ่ เห็ดไข่รังเขียวกินได้เหรอวะ
เห็ดไข่รังหยังซะ
ไข่รังขาวติ
เจ้าคือได้หมากถั่ว
มา ถั่วในข้าง เขาปิดมา เอาเข้ามา
มีกะปู มีหมากถั่ว มีแกงหน่อไม้ มีเห็ดไข่พี่น้อง เอามาแต่นา พ่อลุงอ่อนหิว
เรื่องใน แม่ไปสอน แม่ไปสอนกับเวีย
เดี๋ยวนี้นะ
เออ ยี่ว่าสิถ่าเบิ่งเนาะ ยันเราได้ ไปกุ้งได้ซิวหรือได้ปลาหยังนะ โอ้บ่ถ่าละ
เครื่องเด้อจ้ะ
เอิ้งซะบ่ โอ้
น้องหำ แกงหน่อไม้ยัง
จักแล้ว มีดอกหน่อไม้เลี้ยงน้องนะ
แกงหน่อไม้นะบ่แกงหน่อไม้เผ็ดหน่อไม้นะบ่
ตึ้ง
โอ้ย3 โมงแล้ว
ตึ้งตึ้งมุ้ย
3 โมงแล้วได้ปักเท้า อีแม่เจ็บนมแล้วได้ลูก
ตึ้ง ตึ้งตึ้งมุ้ย
แม่นบ่พังคักๆดูเสียงตี
หมดแดงที่
แดงจือยัง
ดอก ปูน้อยแบบนี้
กระตำกิน ไปสิหาย ไปขวดจิหล่อเด้อเฮ้ยขุดจิหล่อให้เมียจีนะเด้อ
ได้
จัก10 โต 10 20 โต แม่ใหญ่แล้วว่าเล่าน่ะบ่เคยกินแล้วอ่ะกูเห็นแต่แม่อีเอิ้นเลยในตะลึงมันก็ไปขุดมากินเรา ถามเรา แม่ใหญ่กินจิหล่อได้ยุแล้วเราอ่ะกูบ่เคยเราอ่ะกูบ่ได้พื้นว่ากูเห็นแต่แม่อีเอิ้นแล้วเราอ่ะมันอยู่ไผอีนี่อินไปขุดมากินเรา
สิเป็นหยังกี่หลอ
อีแม่แกงใส่หยังเฮ้ย
หอย
ทำไมต้องแกงใส่โน่นใส่นี่ด้วยหนูอยาก ทำแล้วแล้วนาน
น้ำครับ
ขี่รถใกล้เมื่อบ่ได้เดียวเบิ่งพี่สะ
อ๋อ
โอ้
เฉยเลย แต่เฉยๆคือประเทศไทยเฮ็ดหน้านี่แหละ
เจ้าหัวจะเห็นหน้าบ่
อย่างว่าแล้วอย่างว่าคนประเทศไทยเฮ็ดหน้ามันจะให้เบิ่งให้เบิ่งหน้า
เดี๋ยวเบิ่งซื่อๆเดี๋ยวเบิ่งซื่อๆเนาะพี่น้อง
เบิ่งเขาหายหัวนะบ่
เถื่อเขาเจ้าให้กินนำ บ่ได้เห็นหน้าปีนี้บ่ได้กินข้าวดอกพี่น้องเอ้ย อยู่แต่กับลูกชาย บ่ได้เห็นไห้เห็นหน้า บ่ได้กินดอกข้าวปีนี้นะ หิว
หญ้ามาเด้อ
สามพ่อแม่ลูก ชามพ่อแม่ลูกหิว เนาะลูก
เอาจะดำว่าอีกเจ็ดไห่
ฮะ
เอาจะดำว่าอีกเจ็ดไห่
หญ้าขึ้นเบิดเลย เว้ย ตัวเจ้าดำไว้ในหญ้าขึ้นเบิดเลย เบิดหน่อยก็นอน ยามบักอื้อเราเอามาที่ไส
มาในสวนหั่นน่ะ
หน่อไม้หยังวะหน่อไม้ทงหรือหน่อไม้ สด
โอเค
นี่คือหน่อไม้ทงแท้
บ่มา
เกงเสียหลายอย่างโปรดพี่น้องเลย นังเหลเนี่ย เฮ็ดปกตาบ อันนี้เฮ็ดอันซำมะปีอัน
เฮ็ดนั่นแหละ
เฮ็ดตาบ
ยุ
เอาลงเลย
ถามแล้วเฮ็ดบ่เฮ็ดตาบกินได้บ่ เฮ็ดตาบ
โอ้ยมันเน่าเลยเอ้ย
โดเนาะ
มื้อแลงก็กินขวดจิหล่อจะไปขุด น้องหำเนาะ หมาน้อยเอ้ย ไอ้หมาน้อย บ่ตื่นกินนมบ่ลูก ไผไปเลี้ยงงัวซะ
ยังคนนี้ให้ไป มันก็เข้ามาของบ้านแล้ว ยังว่าไปเลี้ยงงัวก็เห็นเนาะ
เฮ็ดหยัง เฮ็ดนะ
เป็นปลาแล้ว
ฮะ ปลาหยัง
บอกแล้วเนาะ เอาไปสอนกับหลานเนาะ หมอเลยชวนแม่ไปแล้ว
ไผจะอยู่เถียง
มาเบิด